ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้พี่แกเดินทางมาจาก <laughs> สแกลาบนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงเรานี่เองครับผมมาดูหัวมัน ก็ <laughs> ก็มาเห็นวิธีการปลูก อะไรเงี้ยก็อยากให้มาดูครับคนบ้านใกล้เรือนเคียงเรานี่แหละ
อ้าวน้องคิมไม่ต้องกลัว
เพราะว่าบางทีมาเห็น
น้องคิมไม่ต้อง
ว่าเอ๊ะทำไมเขาทำได้อะไรเงี้ยครับผม ก็อยากให้มาดูครับ ก็
เนาะ
มาเห็นหัวเห็นนั่นแล้วก็นั่น
น้ำหนัก
ทรงมันจะเป็นอย่างนั้นนะฮะครับผมนั่นแหละ
อืมได้น้ำหนักดิ
ครับมันจะได้น้ำหนัก
ผมก็ว่าอย่างนั้น
ครับนั่นแหละ ครับ พอได้น้ำหนักแล้วมันก็ก็คือถูกใจน่ะอ่ะอันนี้กอในนี่มาดูกอในบ้างก็ได้ ไว้กบ มาดูกอในในหน่อย
จะเป็นเมตรใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามัน
ร่องเมตรห้าสิบ
ใช่ครับอ่ะไว้กอนี้ดิ นี่ เมื่อก่อนทำอ้อย <coughs> สากอ้อย ทีนี้อ้อยก็ยังว่าแหละมันบางทีมันก็ไม่คุ้มทุนพี่ เจอราคาเจออะไรบางช่วงก็
น้องคิมไม่ต้องลูกเดี๋ยวเจ็บ
นั่น
ราคาก็ไม่ไหวอะ
มือ
ใช่
อืมนี่ถือนี่ น้องคิมถือ
กี่เดือน
เจ็ดเดือน ครับ
เนี่ยนะเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนเพราะว่ามันเสียบช้ากว่าเขาไงก็ถึงบอกนะแปลงนั้นเป็นแปลงสุดท้ายที่ต้องทิ้งไปนะ ไม่ใช่ว่าเรานั่นนะคือฝนมันไม่ไม่พอพี่พอฝนไม่พอก็เลยต้องทิ้ง
ต้องสองใช้
อ่า ฝั่งนู้นด้วยวายฝั่งนู้นด้วยอ่ะคุยฝั่งนู้นเออ ก็ถ้าเน้นเป็นมันรวม ก็ได้ถ้า ถ้าเราต้องการเปอร์เซ็นต์แป้งเพราะว่าแป้งคือเวลาไปวัดแป้งนะถ้าเราวัดแป้งนะ เราจะได้ราคาอีกพี่
ใช่
วัดแป้งนะเราจะได้ราคา
แป้งมันขึ้นแล้วก็ได้ราคาเพิ่ม
ใช่ พอแป้งมันขึ้น มันจะได้ราคาแบบ คืออย่างอย่างอย่างตรงเนี้ยลงตรงนี้เขาให้เราราคาเนี้ยพอเราวัดแป้งปุ๊บมันจะได้เพิ่มขึ้นมาอีก
อืม
ทำให้เราได้ราคา
ถ้าอย่างขวดนึงมันก็ต้องใหญ่
มันใหญ่กว่าครับ นี่หัวใหญ่มันอยู่นี่ เนี่ยหัวใหญ่ ไหนเห็นไหมข้างล่าง
มันเป็นชั้น
คือกอหนึ่งก็ไม่ไม่ต่ำสิบโลนะพี่ ครับผม ทีนี้ เวลาคนมาดูเขาบอกโอ้ยดินเราดีดินเราดีนึกออกไหม พี่พี่ว่าอย่างนั้นไหม
ใช่
อ่านั่นน่ะคือทีเนี้ยเมื่อก่อนเนี้ยมันทำอ้อยกันก็ไม่ดีหรอกพี่นู่นโซนนู้นก็ยังทำกันอยู่ใช่แต่ทีนี้ถ้าเราปรุงดิน
ไม่ต้องขูดไม่ต้องขูด
ก็แถวนี้มันหาขี้ไก่ง่ายอยู่แล้วพี่ก็รู้นี่นาแล้วบ้านเราน่ะมันไม่แพง
ได้ใส่ปุ๋ยไหมลองพื้นไหม
ไม่ใส่
ไม่ได้ใส่เลย
ครับ คือพอเราปรุงดินดีแล้วมันไม่ต้องใส่อะไรแล้วพี่ แต่ว่าฉีด
ฉีดปุ๋ยทั้งใบนะ
ใช่ฉีดปุ๋ยทางใบแต่ปุ๋ยปุ๋ยทางใบนี่คือ เวลาเราพูดออก YouTube หรืออะไรเงี้ยเราก็จะบอกไม่ได้เพราะว่ามันเป็น
แต่
สิทธิ์ของบริษัทไงแต่ถ้าโทรมาคุยอะไรอย่างเงี้ยบอกได้เลยไม่ต้องกลัวหรอก
แต่ละยี่ แต่ละคนชอบทางไหนเนาะปุ๋ยทั้งใบ
ใช่ เพราะว่ามันผลิตภัณฑ์เหล่านั้นมันเป็นของบริษัทไง
ใช่
เราก็ต้องสงวนสิทธิ์ให้บริษัทไป
อืม
ว่าอย่างนี้เห็นไหม
มันเป็นชั้นนี้
ครับ เป็นชั้นแล้วก็มันแน่นเลยครับผม
อืม
ก็นี่แหละผมอยากให้ลูกค้าด้วยกันนะมาดูอย่างนี้แหละบ้านใกล้เรือนเคียงน่ะก็เมื่อวานก่อนเนี่ยถัดไปจากนี้สองกิโลแกมาเห็นก็โอ้โหโอ้โห
อืม
คือไอตอนอย่างนี้มันก็ไม่เท่าไหร่แต่พอไถแล้วกำลังเก็บขึ้นน่ะมันเห็นน่ะ
อืมใช่ใช่
ตอนนั้นแหละ
ดูต้นก็เหมือนไม่ค่อยมี
ใช่ นั่นแหละดูต้นก็
ต้นมันห่าง
แล้วยิ่งยิ่งเราปลูกห่างมันมองไม่เห็นอะไรนึกออกไหม
เออมันมองเหมือนกับคนเขาก็ว่ามันไม่ค่อยมีอะเนาะ
เออไม่ค่อยมีอะไรแต่พอตอนที่เรากำลังขึ้นรถนั่นแหละ
อืม
ที่มันกองอยู่บนดินน่ะมันจะเห็นนั่นแหละคือมันจะเห็นเงินตอนนั้นแหละ
หัวมัน
ใช่ พอพี่ก็เห็นนี่แหละนี่ไม่ใช่กอนอกกอใน
อืม
เนี่ยพี่มาดูฝั่งนี้หัวใหญ่
นะ
เนี่ยเนี่ยฝั่งนี้หัวใหญ่อยู่ฝั่งนี้
อยู่
นี่
เออเป็นสองคนอืม
มันมันเป็นออกสองชั้นมัน
นี่ แต่ว่าหัว จะตัวนี้จะไม่ค่อยยาวมาก เต็มที่ก็
อืมไม่ยาวไม่เป็นไร
เต็มที่ก็ศอกกว่า ไม่เกินสองศอกอ่ะ
ไม่ขาดดิเอารถขุด
ใช่
ก็
ใช่
ไม่มีเหรอ หมดแล้วเหรอพันเนี่ย
เขาจองไว้หมดแล้วก็ถึงบอกนั่นได้แค่สองแถวนั่นน่ะ ก็ถึงบอกตอนเยอะๆนะก็ไม่นั่นกันยิ่งฝนมาช่วงนี้ก็จะยิ่งนั่นกันใหญ่ ครับผม
อยาก
ก็จะไม่พอกัน
อืม
ก็ถึงบอกว่าเมษาพฤษภาน่ะราคาต้นมันมันขึ้นโดยอัตโนมัติ
ใช่
ใครที่บอกว่าแพงก็ไม่รู้จะว่ายังไงมันขึ้นอย่างนั้นทุกปีพี่ไอตอนมกราน่ะให้ฟรีมาตัดฟรีเอาไปเลย
อืม
แต่พอกุมภามีนาก็เริ่มขายกันแล้ว
ต่อจาก
พอเมษาเนี่ยบอกเลยว่าเมษาพฤษภาจำเวลา
ต่อจากฝนลง
มันจะจะขึ้นราคา
ฝนฝนตก
ก็ บางทีเราไปซ่อมไปซื้อเขาไม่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 ว่าแต่ซื้อนะบางทีขายเราก็ขายหกสิบเจ็ดสิบนะพี่ช่วงนั้นบางทียันเข้าไปถึงแปดสิบบาทอ่ะ
อืม
ก็มันทำยังไงมันหาไม่ได้อ่ะ ครับ ก็นี่มาเห็นแล้วก็แต่อันนี้บอกเลยว่าพี่ไม่ได้แล้ว <laughs> พี่มาช้าไปนิดนึงครับผม
ก็ก็เพิ่งเห็นไง
อยากให้ได้นั่นแหละ
เพิ่งเห็นว่าลงคลิป
ครับนั่นแหละก็คือ ไอ้ที่ ที่เห็นน่ะคือมันช้าไปแล้วคนที่ได้ก็คือคนที่เขามัดจำตังไว้ครับผมเราก็ให้รอเขาก่อน
อืม
ครับก็ขุดกันเดือนตัดกันเดือนนี้แหละเพราะว่ามันเริ่มมีฝนก็จะเตรียมดินแล้วแหละร่องพี่เห็นเลยเนาะร่องน่ะชักร่องน่ะมันใหญ่
ลองใส่ก็ปลูกห่าง
ใช่ ใช่ร่องใหญ่แล้วก็ปลูกห่าง
ปลูกงี้ทุกแปลงมั้ง
ใช่ครับก็ต้องทำอย่างนี้แหละเพราะว่าเราทำอย่างนี้แล้วได้เราทำทีแล้วมันไม่ได้พี่ พอทำทีแล้วทำนะไม่ใช่ว่าไม่ทำทำ ยกร่องเล็กแล้วก็ทำทีใส่ปุ๋ยเคมีเราทำมาหมดแล้ว
อ๋อ
แต่มันไม่ได้ อันนี้ปุ๋ยเคมีไม่ได้ใส่
มานี่มานี่ลง
อ๋อ
ไอ้ที่รองพื้นที่ระเบิดหัวอะไรไม่ได้ใส่เลยครับผม
ประหยัดจะลดต้นทุน
ใช่แล้วมันลดต้นทุนอย่างนั้นแน่นเราก็ไม่ได้ถ่ายซ้ำนะ
อ๋อ
ก็คือพอเก็บมันเสร็จก็แทกเลย
อ๋อขึ้นร่องเลย
ขึ้นร่องไว้เลย เดี๋ยวถ้าหญ้ามีเดี๋ยวค่อยกำจัดหญ้าแค่นั้นเอง
อ๋อ
มันง่าย มันเหมือนง่ายนะพูดง่ายๆเห็นไหมเราทำเหมือนเราทำง่ายแหละ
ประหยัดข้าว
ครับมันก็ไม่ต้องมาพรวนดินอะไรซ้ำซากอีก
อืม
ครับ ก็
เอาพันไหนอ่ะ
ครับ ก็มันจะได้แต่
เงิน
<laughs> ระยองนั่นแหละพี่ครับผม
ไหนอันไหน
<laughs> อ่าได้แล้ว
น้องเจม
ครับ ก็สำหรับวันนี้พี่เขาก็จะเอาต้นพันธุ์ไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณแฟนเพจทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตาม แล้วก็ขอบคุณพี่ที่มาจากโคกสำโรงนี่แหละไอ้สแกลาบครับผม บ้านใกล้เรือนเคียงเรานี่แหละโอกาสหน้าจะอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกสำหรับลูกค้าทางชลบุรีนะครับผมก็เดี๋ยวจะ ไล่จะส่งไปให้ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ